ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับกับผมก็กับพี่ขวัญนะครับ ก็มาส่งชุดให้กับลูกค้านะครับ อยู่ที่ร้านชายคาคาเฟ่นะครับ ผมที่ ฮะ อ๋อชายา <laughs> ชายาคาเฟ่นะครับ ผมก็คือมาชุดอ่าส่งชุด อ่าสี่คูณสี่นะครับ ให้กับลูกค้านะครับที่ใส่อ่ามาทำเป็นร้านนะครับ เป็น เล่นดนตรีนะครับ อ่าตรงนี้ครับก็มีชุดไฟนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะครับมาส่ง ก็ตอนนี้ก็ทำการเซตระบบนะครับ อ่านะครับนี่ชุดเครื่องของเรา ในเซตนี้ ก็ทำการอ่าทำ preset ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ เป็น cross ของอ่า ดี บี Mark นะครับ แล้วก็มิกเซอร์ก็จะเป็นของ Pro Eurotech นะครับ คิว ยู สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้อ่านะครับ ก็ ติดตั้งระบบไฟด้วยนะครับ ทั้งหมดก็ สิบสอง โคมนะครับ สิบสอง ดวง อ่าแล้วก็มีไฟเทคหนึ่งตัวนะครับ ตรงกลางก็บรรยากาศนะครับ อ่านะครับ นี่ก็บอร์ดไฟนะครับ เป็นบอร์ด ใช้เป็นของทาดา ดี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็
หนาวหนาวครับ
บรรยากาศค่อนข้างเย็นนะครับ มันจะเที่ยงคืนแล้วครับ ตอนนี้ อ่านะครับ
นี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
<laughs>
เรายังไม่ได้นอนเลยครับ
กวด
ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
<laughs> นะครับ มอนิเตอร์ก็ใช้เป็นของ Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว สิบสอง นิ้ว นะครับ ชุดเครื่อง ก็มาถึงร้านก็ประมาณสองทุ่มนะครับ อ่า ก็ประมาณสองทุ่มก็ทำการ ติดตั้งนะครับ ระบบไฟแล้วก็เซตระบบเสียง อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อแคมป์จับมา ผมก็ทำการติดตั้งเบื้องต้นแล้วก็ทำ preset ไฟ อ่า อยู่ประมาณ สี่ห้า step นะครับ ตรงนี้ ส่วนตู้ลำโพงนะครับ ปกติก็จะแขวนนะครับ เพราะว่ารอไฟบาร์นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ยังมาไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านชายาคาเฟ่นะครับ ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ อ่า เส้นทางออกอาสามารถนะครับ โอเค